สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะอธิบายวิธีการตรวจสอบรายการกิจกรรมสำหรับการอบรม CPD ค่ะ สมาชิกเข้าสู่ระบบ coe.or.th เลือกเมนู CPD และเลือกเมนู Continuing Professional Development สำหรับสมาชิก จากนั้นเลือกเมนูรายการอบรมสัมมนาล่าสุด ถ้าสมาชิกสามารถกรองข้อมูล ค้นหารายชื่อองค์กรแม่ข่าย คัดกรองตามประเภทกิจกรรม CPD และคัดกรองตามสาขาวิศวกรรมค่ะ กดค้นหาข้อมูล จากนั้นจะพบกับรายการกิจกรรมตามที่ท่านค้นหาค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรม CPD สามารถติดต่อและลงทะเบียนโดยตรงกับองค์กรแม่ข่ายได้เลยค่ะ